หินบางนะทีม เอ้า ยิงเลย ไอ้พานดูเห็นแล้ว นี่มันเจอทาง นี่แล้ว มันกลัวบาง
ตอนดึกๆเนาะ
ได้มากแล้วกินเลย แซ่บ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีกันในช่วง บ่ายๆแล้ว ตอนนี้พวกเขากำลังพากันเดินทางเข้าป่า ฝนตกข้ามหัวสับเข้าป่ากันได้โว้ยเนาะ รถๆจะได้เข้าตัวหนึ่งเพิ่นก็ให้อาบน้ำก่อนเข้าอีก อาบน้ำก่อนเข้าป่าเปียกมายอด ไปกับในพานดู กับบอสุนมันหน้า เหยียบหนทางแดงเขา หนทางแดงก็เหยียบได้ มีว่าเป็นขับทำเบิ้งขักเบิ้งโอ้ทำแห้งแท้เออสอง มีเชยเนาะ โอ้ มาเร็วเร็วลงอีกแล้วอีกแล้วเจ็บไหม ไม่บ่ เบิดแล้วเบิดแล้วเร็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 วไปหุ่น นี่ ก็ไม่ขับแต่ว่านี่ นี่กันได้ผ่านไม่ขับแล้วเบอร์นี่ เออคักแล้วคักแล้วมีเฉยเนาะ บ่มีอันนี้ค่ะ โอ้คือแข็งแห้งแต่ว่าหมอนี่ทำตึกๆเลย
ตัวนี้ตัวนี้นี่
ใช่
นี่
ได้ได้จักตัวฮะ
เอา
พี่จังซองตัว โอ้ นำเลิกเติมไปหมองนี่พูดอ๋อตัว
โอเค
ของแท้ของแท้ นำหวย เลยเลย โอ้ยโอ้ยตาย โอ้บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะเข่งตึงเนาะ
ไอ้คุณโยนี่นี่เออไล่วิทย์ให้อีดอก
เออมืดครึ้มเลย เดี๋ยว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 มันขับมันขับ
ครับนี่ ครับนี่
จะไหนมันฆ่าบ่
นะ ทำนี่เงามา
อยู่อยู่อยู่เข้าไป กระทบอยู่บ่ได้แล้วนี่ เอาเกิด หนึ่งสอง โอ้ บืนเป็นบืนเลยเอา เรียบร้อย เยี่ยมเยี่ยม สวมเลย เดี๋ยวผ่านเราเห็ดเหยียบเหยียบเลย เปียกอีเลยรอบสองรอบสอง หนาวคือเก่า ซ้ำสีหอดบอนนี่โอ้ย บ่แม่นง่าย สั่นหนาวกับกับ
เดี๋ยวว่าเงาเนาะว่าไงเนาะ
โอ้มานี่ก็พากันแนมหาไม้ต่อเขาพึ่งตัด โอ้คักมีแต่ปองยาวๆลำใหญ่ๆเนาะ ไม้ต่อเขาสิตัดไม้ต่อเขาเมื่อน้ำนะแฟนการนี่ บ่ได้ธรรมดาแฟนการเพิ่น เออ ถามว่ากันจักสิได้ตัดหรือบ่แหละ เบิ่งก่อน <laughs> นี่แหละสิได้พักอยู่นี่แหละ ไม้ร้ายเนี่ย พักในแถวไม้ไกลนี่ ขึ้นไปหากินก็ขึ้นแถวเทิงพุ่นแหละย่างขึ้นไปเลย แถวผู้ โอ้ นี่แหละ มอง พวกเขาเคยมาพักพี่กายนะ โอ้เขาเจ้าได้ของดีเลยนี่มีหิ่งมีหยังพร้อม นี่ มียางรถพร้อม มาพี่มาพี่ เข้ามาเข้ามา อ๋อดังไผ่ลุกขึ้นขึ้นขึ้นทั้ง ขับดงแล้วบัดนี้ขาวบ่ถีบขวนบ่ถีบในพันดูเข็ด ยา อูดยุ่งแล้ววะ <laughs> ทีมงานเขาก็ ออกไปแล้วผู้หนึ่งไปหาเลาะเลย ยังอีกสองคนบ่าวอาทิตย์กับพันดุก กำลังสิออกไป ปั่นเขาจะหน่อยจะได้ไปมีเหือมีแห้งก่อนเมื่อย เนี่ยมาเลยเป็นจะได้ยิ่งอยู่แป่งแป่งยิ่งเอียงเลย โอ้ย เอาไปต้องมาใกล้ไปต้องมาใกล้
ไก่ได้ไม่ไม่ได้กินเอ้า
อ่า อ่า เนาะ แป่งแป่งแค่ไหน
สี่บาทสามตัว
สี่บาทได้สามตัว โอ้ เอามาเดสิได้ไปหาเลาะลัดก่อนมาเด ไปกับทีมงานเขา ไปเบิดสามเลยนะบัดนี้ ลองเบิ่งเนาะ ถือไฟโคมไปนำบางเทื่อได้การได้ยัง ขอกินเลย ขอกินใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลย ที่บ้านยังจอบอยู่
ไปนู่น ตามโพน นี่เป็นมันงามใหญ่โพดเนาะ
ตำค้อนมาสั่น ผู้จักไล่ตำค้อนเลย โอ้ย
ยังขอ
ทีมงานเขาเฮ็ดคักแล้วนะ
เออมันออกก่อนเจ้าใจหอนจะได้มันตกอยู่เด้
โอ้ เจ้าตรงถามันได ใจเย็น โอ้เสียดายเนาะ กระหอกออกก่อนสองตัวยังอีก ตัวหนึ่งยิงไปตำค้อน โอ้ <laughs> กินแล้วบอก มีแต่หมูกินมันครบเลย โอ้ยมืดแล้วบัดนี้ ย่างขึ้นภูก่อน ฝ้าก็ห้องหึมหึมอยู่ ทีมงานก็ไปก่อนแล้วนะ เหลือแต่ บ่าวสิคนเดียว มาหอดด่านโจทย์เลย พักผ่อนก่อนจะหน่อย นั่งถามมันมืดก่อน ไปต่อ ไป ทีมเฮาเคลื่อนทับบัดนี้ เคลื่อนที่เลย นำพาด้วย ในผ่านกระดูก ถ้าอยู่ดึกกว่านี้บ่ได้เด้ยัน ฝนตก ยันว่าบริการซับ เห็นบางนะทีมเอ้า ยิ่งเลย ให้พานดูเห็นแล้ว นี่มันเจอทะ เหยียบเลยเหยียบเลย จะได้ ฮะยังมีอยู่ป่ะจ๊ะ
โอ้ยเห็นไหมนี่นี่นี่ไหนต้นนี้นี่ติดมานี่นี่
ฮะ
เจ้าเห็นน่ะตามไปเนาะ
ผมบ่เห็นนะ โอ้ยางก่อนบ่เห็น
นี่ นี่ติดมานี่นี่
บางมียังล่ะ
พวก เรื่องบางแดง
โอ้บางแดง
ยาใช่บ่
โอ้คักแล้วคักแล้ว ไปกันดิ
ตัวผู้
โอ้เรียบร้อยเนาะ บาง บางแดงเนาะ เรียบร้อย
นี่นี่ที่ด่ามันเลยเจ้า
ผ่านดูเฮ็ด บัดเดียวซ่าก็แต่ซั่ว บ่เชิญบ้านหน้าเร็วก็แต่บ่ซั่ว สองบาทเด้อ มีแนวกินหน่อไม้ มีแนวหักหน่อไม้ ปุยน้อย พอแล้วพอแล้วห้องแท้ เคี้ยวหางแหม อันตรายถึงชีวิตเราได้เลยเพิ่น ผิดเพิ่นนี่อันตรายแล้วนะหางแหม อุ้ย
ตัวนึงอยู่นี่
ยังเลย
ตัวนึงเฮ้ยนั่นแหละ
มันยิงยังเลย นกยัง
โอเคเตอร์เพิ่นเลย
ดังปุเลย
ตอนที่แหลนี่มันปีนหัวนี่ปีนหัวดูดิ
ที่เจ็บปลอมสิเด้อ
ปีนล่างมา
เจ็บปลอมไปดู
ได้บ่ลูก โอ้มุนอยู่ปุ๋ยเลย
ได้ หมุนมา ที่แหลนี่เดินเพิ่นเห็นที่แหลเนี่ยมันยิงที่หัวแล้วเนาะ
โอ้ เอาบัดนี้ก็มาหอดบอลผักบอลเศร้าเลย อันนี้ผ่านดูเพิ่นจัดไปสองผู้เดียวเพิ่น
มึงมีเมียเพื่อ
หมอผู้หญิงก่อนนะบ่เคยได้ยักเถื่อ ผ่านเสิน บ่มานแล้วผ่านเสินนี่
เราจะมีปืนกวม
มานยังแต่นกหน่อย
สามจังแตกสองเดือนก็มาแตก
มานยังแต่นกกระแทก นกนี่ก็จนมุนนกนี่ แล้วก็เจ้าว่าจักจักลูกเขาไปนี่
เจ็ดเจ็ดลูกเนาะ
ข่าวมองเหี่ยวเนาะ
ชื่อ
ที่เฮ็ดเมนูอันนี้นี่ฮะ
แล้วไปเบิ่งสิเขา
บ่ เฮ็ดเมนูอะไร
จังว่าสุด
ขัว
สุดพอขวดสุด
อืม
ขว
ซื้ออาทิตย์ได้ขวเฮ้ย
ขวขว
ขัวนี่มัน
ไปที่ให้ซื้อเด้
มันนำมันหน่อยเดียวนะขัวเอาแกงเอาไปได้
อืม
เออมันจะได้สดเนาะเออเมียนเมียนเมียน
เออ <laughs> แกงเอาไปคักๆอ่ะ เดี๋ยวเอานำมาเต็มหม้อเลย
เออ
ทุ่งยางนี่ไปตากไว้ทุ่งยาง หาอย่างได้อยู่ดงอยู่ป่าเนี่ย เอาบนกอันนี้ได้ห่อนซะ
ไป
นก
เขาเมียนบอก
กับอะไรกันเล่นเฮา
เขาไหวหัวเขาไหว เนาะ
เผาน่ะก็ใส่หีพ่อแบบ จางๆจังหน่อยนะ โอ้ยเสียดายเนาะ เสียดายบ่เห็นเห็น รู้ไว้ก็เห็นก็แต่บ่ได้
อู้ยสำคัญที่หน่อยดูเนาะ ไปสิยิงไงนะกอไก่เลยบ่แต่คือเก่าแม่นแหละ
แท็กซี่คือเก่า
แต่คือเอา
บ่แต่เก่าแล้วช่วงบาทเก็บเก็บโอ้กำลังเคยเห็นเก็บปอบแม่นี่
เอา เผาเลยบ่ ได้กระเล่นสองตัวหัวค่ำก็ได้
เอาไหมเอาไหม มันจะบอกเขาเอาบอกหวยบ่บ่
เนี่ยเว้ยดูหาเห็นอยู่อยู่ว่า
มันตายอีบ่ยังคือ
ไต
มันก็เล่นนี่บ่ใหญ่เนาะก็เล่นเนาะ
บ่คือเด่นทงหน้าเฮา
โอ้
กลางโลด เนาะแห้งอีดี
บ่ได้น้อยแห้งแล้วซ้ำมันซ้ำมัน
นี่แปดปีก็เบิดเด้อมือ
ใช่
บ่แห้งหรือบ่แห้ง
โอ้
ใส่หาของหัวยิงได้ครึ่งเหล้า
ผสมไหม
สมัย
หาในปรุงไหม
มีอยู่มือ เอามือแห้งเฮาเอาบ่มือแม็กเอาบ่
ไม่ใช่
ลูกแม็กเอาบ่
ใช่แม็ก ยังแม็ก
อุ้ยลูกปืนบาดซองปรุงบักใหญ่
เอาบัดนี้ก็สิเฮ็ด อยู่เฮ็ดกินก่อน นี่ บาง บางแดง ใหญ่เติบได้บางแดง บางแดงหนึ่งโตกับนกโตมันมุนนั่นแหละ ชวนว่า ก็เล่นหน่อยๆมันยังสภาพดีก็เอาไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน สิผักเอาใส่ก็เลยนะสิแกงใส่ก็เลย จักขัวจักแกงแหละบ่ฮู้ ผสมประสานกันเลยนะ
เนาะ จังแสบบ่
จังแซ่บ นกนี่ก็กระทว่าไปขัวใส่บางไปแกงใส่บางนี่ ก็ก็อันเดียวกันเลยกับบาง ขมอำลำ <laughs> มื้อนี้ถือว่า ก็บ่ธรรมดาเด้มาปุ๊บก็มาปุ๊บคาบแรกก็มีเรื่องเลยก็สิผิดกันกับเคียงมื้อนี้
มันบ่เลือเคียงเนาะบ่ได้ติดเคียง
เออ โอเคเลยนะมื้อนี้นะถือว่าคักอยู่ เบาเส้นบานหน้าเพิ่นเฮ็ดให้มื้อนี้ แป้งนัวคือจักว่าสิเข้มหรือบ่จักก็เพราะว่ามันผสมกับน้ำปลามาเด้อ
จัดหนักจัดเต็มเลยได้
อ๋อโถ่ วีคักวีแน่รีบัด
โอเคเนาะ
นี้จะเฮ็ดโลดมันบ่ติดเนาะดังยากดังช้าเลย เฮ็ดจังได๋ สิล้มบ่แหละ โอ้ใหญ่โพดโพ บ่ล้มแล้วเนี่ย บ่ล้มก็บ่เอานะขามัน นี่ กินใส่ ใส่ขวดมันเนี่ยมันจังแซ่บ ได้ดอกเนาะ
ถือไฟอยู่เป็นไหม ตองไหมไหม
บ่ได้บ่ได้ ต่อไฟอยู่ต่อต่ออะไรวะ
ให้จอให้ไหมฮะ
โอ้โหถอดออกง่ายๆหนึ่ง
ใช่เลย
โอ้เป็นตะ
ว่า
ขวมไปเลยโนขวมอยู่
เอาหมอก่อนที่จะตอบ
ผ้าอยู่พุ่นนะอยู่ผู้ผ้าอันจะเอาไปส่งให้ข่อยอยู่
เอาก่อนนะที่
โอ้ยเอาใจยากนี่เอาไฟเนาะ
อืม
มือแรกกันแล้วมันยากกับมืออื่นมันก็บ่ยากดอก เพราะมันแห้งกันเด้ บี โอ้ย
โอ้เห็นด้วยด้วยนี่ก็เป็นเดี๋ยวคอยอ่ะ
มันชี้มึงด้วยเนาะมันเป็นจะได้นี่ มันข้างบ่ได้เลยนี่มีแต่คนข้างแท้นี่จับเอานี่
เพื่ออันนี้กินซุกนี่คนกับซุกพร้อมกันเนาะ
เออ
เอามันออกกี่ที่ก่อน
เอามันออกก่อนเอามันสิลวกมือ คักแล้วนะทีมงานเฮา เฮ็ดนี่เอาบ่มีผู้ใดเฮ็ดนำโดด เข้มหรือจาง
จ้า
มันอยากจางบ่
อืม
จางเอาเกลือมาใช้ตัวเด็กเกลือ อันน้ำปลามันก็เปิดบ่ได้เด้บ่ได้เอาใส่นะกระตุกพริกกระตุกเฮาก็เอามา เกลือก็ได้บ่มีหยังดอก แซ่บอยู่ดอก ของป่า เนาะเสิ
อืม
โอ้ย <laughs> คักโลได้บ่เสินบ้านหน้าพาเฮ็ด
งานลอยเนาะ
งานรอดงานรอด
ละพูดไปจะหน่อย
บอกมาไล่เราใช้ไม่หันเลย
ใส่เลย
คลิปไลฟ์เสียบไลฟ์
ใส่อันไหนล่ะฮะเป็นนัวได้นะฮะ
มีนัวบ่
โอ้โห
โอ้ย คือว่าคือหลายห่อแท้อยู่
ปี๊บไปเอาเกลือเอาเป็นนัวมาใส่บาดนี้
งานเขาเด้บัด ทำที่หวานบัด
ฮะแล้วฮะแล้วเออฮะแล้วโอ
ตายตายตาย
้ยตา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 ยเดี๋ยวนี้เฮงหวานคักบาดนี้หวานจ่วยๆด้วยบาดนี้
วางยา สมิ ต้มบางมะบางนั่นคือเนาะ
กระซ่าเก่าเขาต้มบางคมผสมบางหวาน
คือกันพะโล้เนาะเนี่ยมันถึงน้ำเนาะ
นี่แหละ ปัญหามันแห้งก็แห้งโพดคอยก็คอยโพดไฟนี่
อืม
เลยเห็ดแบบนี้ซะ มันจะสิได้กินอยากกินเขาแห้ง
นี่ต้นไม้ตัวมันนี่จูเขาเมียนตัวมันนี่นี่ตัวมันเปียกนี่
โคตรดี
อืมเนาะ
อย่ามันบูน้ำปลา
ใช่เลยบ่วงฮะ
ฮะ
บวงเขาดิ
ไม่ได้หวัง
เอาบวงมานี่
อันเดียวบ่วงไง
ห่วย สามอันแล้ววะมา 3 คน นี่ โอ้ช่วงนี้ น้ำก็บ่หลายปานใดได้ที่เลยนี่
โถเลยเนาะ
เหมาะเหมาะสมเอาแม่
อู้
หอนได้
ไปจับเอาดิดินี่เดี๋ยวเอาใบใหม่จับ
จับเอาไว้
เบิ่งชิมมันก่อน ชิมเบิ่งคนมันก่อนจังหน่อย คนนกนะ อืม ผมอำลำได้ดุ
อืม
อืม
กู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 หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โอ้สีดายน้ำดิ
โอ้ยเสียดายเนาะ
อืม โอ้
สดๆเลยฮะ
โอ้
สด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 ซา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 
ใช้บ่วง
ซาซาให้มันหล่น โอ้สุดหนอนเนาะ ที่
คักบ่
ที่ประมาณสองถุ่มเนาะ
ประมาณสองถุง
เลยดึก
อืม อืม
ยังไงคนดี
สุดยอด
เดี๋ยวคนนี้คนนี้ กินน้ำก่อน
สดขนาดแล้วเจ้าเนาะ
อืม เดี๋ยวมันหล่นเสียดายมั้ย ถ้ากินยาได้ฉบับหน้าผมมาดง
โอ้ ไปซื้อก็บ่ได้มีขายนี่บางนี่ ยากยากได้ มันก็ ถ้าบ่ไปกันจะเลิกอีหลีบ่ บ่เห็นได้
ท่านเขา
อืม
ว่าขายดีเนาะ
อืม
หากินยาเลย
โตละร้อยห้าสิบหกสิบ
อืม เอา
อืม
เอาต่อไปอย่างนี้ไม่ได้เนาะสิเนาะ
อืม
อืมเนี่ย
มาทุกคนมากินข้าวกันลืมห้องอย่าเขาแห้ง อืม
ผมบ่ได้เขียนเนาะ
อืม เนี่ยบ่เอาบ่ใส่นี่บ่ให้ไฟได้สะ
อืม
บ่จุกเลย
อืม โอ้เสียพวกกูบางหัวเนาะ
อืมก็แซ่บคนละแบบ
อืม บางหัวบ่บ่ขม
เขาก็ตุ้มวางเนาะ
เมาหาตายังลมเนาะ
อืม
บางรวมบ่
อืม ตรงนั้นไม่ดับดับ
มันตามันใหญ่พวก
อืม
แต่มันก็สิดับมันก็ดับมันก็ย้อนตามันเลยเนาะ
อืมเอออื้อเห็นแล้ว
ครบอืม
ตาหยันปลาก่อน
อืม
ใส่ก็ใส่ใส่แล้วไป ยินเสียงนี่
อืม อืม นี่แหละ กินกัวบาง
แต่มันดึกเนาะ
ได้มาแล้วกินเลย แซ่บ ได้มาแล้วไปถ่ายกินมื้ออื่นยังบ่คักเลย แม่นบ่
อืม
ได้มากินเลย เฮ็ดกินเลย แซ่บ คือ คือตะกี้เพิ่นยังบาง มา สิบเอ็ด สิบสองโมงคืน
ขอที่ฮะ
กบเลย ฮะนี่ก็กิน กินปิดถ่ายไปซะ เอาหลากถ่ายเลยแสบแห้ง จานเขาเลย ออกเบิ้ลหลังเรือแต่เบาที่
เสียงแห้งน้ำมือเนาะ
แสบแห้ง เฮิงลำบริกิน อืม อ่ะมียังร้ายเนาะ คลิปนี้ก็ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วก็เป็นล้างถ้วยล้างบวงแล้วก็อาบน้ำนอน มื้อเช้าสิพากันไปลาดเช้าแต่ดึก อัฐาน
เลิกกันไล่มันได้เด้อ
อัฐว่าหูเมื่อนะ
เจ็ดหมูเนาะ
เออถ้าว่าหูเมื่อก็สิไปแต่เช้า ขอขอบคุณขอบใจที่ตามติดตามรับชมมาแต่ต้นจนจบเอามาพอกันใหม่วิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้บ่าว Athit ขอกล่าวคำว่า สบายดี
ไม่ดีใหม่